ค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะแก้วจะมารีวิวของก็คือเห็นแหละที่หัวข้อคลิปใช่ไหมมันมีความน่ารักไงเราก็เลยแต่งหน้าเต็มมาแล้วเหลือบริเวณที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั่นก็คือนี่เลยจ้าอันนี้เป็น Love 3ce Duo Shadow นะคะเป็น Eyeshadow ของ three C E ด้านในเขาก็จะมีน้องแบบน้องดอกไม้ตรงนี้อันนี้คือเราเริ่มแล้วนะทุกคนรู้อย่างว่าเราเริ่มแล้วก็คือหน้าตาแพคเกจจิ้งนะคะที่เราจะมาพูดถึงแล้วก็แต่งให้ดูกันวันนี้นะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยด้านหลังแต่จริงๆแล้วเขามีแบบปิดตรงนี้มาด้วยนะแต่แก้วแกะออกดูสีแล้วว่าสีอะโทนประมาณนี้หน้าหน้าก่อนที่เราจะมาเนี่ยจะไปประมาณไหนแล้วก็ด้านในนี่เลยหวานแหวว ต้องดูแบบ Full เอช ดี นะว่าแบบนางวิง นางดูมีอะไรเห็นปะและนางมีอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าสวยงามมากก็เลยแบบเล็บเล็บฉันก็วิงไปหมดเลยแล้วก็ดีตรงที่มีกระจกมาให้ด้วยนะคะเขาก็มีกระจกแล้วก็มีแผ่นแปะมาก็แกะออกอีกแล้วนะคะขอสวอตให้ดูก่อนนะคะก็คือทางด้านสีชมพูอ่ะสองปื๊ด นี่เลยอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เป็นสีทินนี่เห็นปะก็จะเป็นชมพูวิงวิง แบบนี้ ไม่ใช่ชมพูแบบจ๋านะเป็นเหมือน glitter เลยอะมีความวิงเป็น glitter พุ่งๆอย่างนี้เลยสีน้ำตาลนะคะ นี่ สีน้ำตาลก็จะชัดขึ้นมาเนาะ อ่ะปาดกันจ้า สีสวยอันนี้เป็นแบบ กึ่ง everyday ก็ได้หรือว่าจะไปงานที่แบบใช้ความวิงของของแบบพวก glitter shimmer ใน อายแชโดว์ก็ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาแต่งกันที่ตากันเลยดีกว่าตากันเช่นเดิมนะคะเดี๋ยวแก้วจะขอลงสีทางด้านชมพูก่อนทั่วพับเปลือกตา นะคะ ให้เป็นสีวิงวิงที่ตาไปเลย แต่งให้ดูแบบคนละแบบสองฝั่งดีไหม อ่ะอันนี้ก็คือแบบโทนชมพูก่อน เราจะปาดเหมือนกันเนี่ยแหละสองฝั่ง คือมันวิงมากเลยนะในกล้องเห็นปะ กระจกเขาก็ใช้ได้จริงแต่ก็เล็กไปนิดนึง แต่ก็คือใช้ได้ อือฮึ ทางด้านนี้นะคะจะใช้แปรง จะใช้แปรงพุ่มๆแบบนี้มาที่สีน้ำตาแต่งแบบเดิมๆก็คือคัดเบ้าแบบนี้ ใช้สีนี้นะคะกับแปรงพุ่มๆมาที่ใต้ตา ฝั่งนี้นะคะก็จะแต่งเป็นประมาณนี้คือง่ายมากแค่ใต้ตาแล้วก็ปลายตาแล้วก็สีวิงวิงฝั่งนี้นะคะเราจะเริ่มด้วยแปรงพุ่มๆเหมือนกัน สีน้ำตาล แต่คือการลงของเราจะเป็นน้ำตาลแบบค่อยๆนะคะค่อยๆค่อยๆมากๆคือจะลงตรงแบบปิดชั้นพับตาไปเลยอย่างนี้เมื่อกี้เราลงแบบอย่างนี้ใช่ไหมก็อันนี้สำหรับใครที่หาไอเดียการแต่งตาแบบนี้ก็มีมานานแล้วนะคะคือมันก็ง่ายๆเลยลงบริเวณช่วงพับเปลือกตาของเรา แค่นั้นอะแล้วก็เบลนให้นวลนัว อันนี้ใหญ่ไปนะคะใช้แปรงแบบเล็กๆมา วนๆ แล้วก็ปลายตาเนี่ยลงเหมือนกันเลย อาจจะลงมาแค่ครึ่งครึ่งตาด้านล่างแค่นี้ ให้ดูอายแชโดว์ว่าทุกคนชอบสไตล์ไหนกันนะ คือมันแต่งง่ายมากๆแล้วมันก็สามารถแบบแต่งได้เยอะกว่านี้นะคะแค่อายแชโดว์สองสีก็ทำได้หลายแบบเหมือนกันนะคะ นี่ก็เลือกมาให้ดูสองอันนะคะก็คือทาตรงนี้แล้วก็ทาปลายกับทาตรงนี้ข้างบนขาวมันก็ยังแบบทำได้อีกแล้วก็แบบกรีด liner ก็ได้หรือว่าไม่กรีดก็ได้ส่วนส่วนใหญ่ช่วงนี้แก้วไม่ค่อยกรีดอายไลเนอร์เลยแทบไม่ได้หยิบเลยนะก็จะเป็นอายแชโดว์แล้วก็มัสคาร่า ไปเลยจบเดี๋ยวเรากลับมาสรุปกันอีกทีนะคะเดี๋ยวจะไปปรับแต่งให้มันคล้ายกันก่อนสำหรับแก้วนะคะตัวนี้คือใช้ง่ายแล้วก็พกพาสะดวกชอบที่มีกระจกมาให้นะคะแล้วก็สีเนี่ยก็เป็นสีที่แบบไม่ได้แบบแต่งยากอะไรมากนะคะแบรนด์ three ce อ่ะหาซื้อได้ทั่วไปแต่ว่าวันนี้แก้วมีโค้ดสำหรับใครที่อยากช้อปปิ้งตัวนี้ผ่าน Lazada นะคะก็จัดได้เพราะว่าแก้วมีโค้ดมาให้สามารถลดเพิ่มได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับใครที่เป็นสาย beauty เนี่ยนอกจากแบรนด์ three ce แล้วเนี่ยอยากจะช้อปปิ้งอย่างอื่นใน Lazada เนี่ยแก้วเชิญชวนนะคะวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เนี่ยก็เข้าไปช็อปโหมด beauty กันได้เพราะว่าเขามีการจัดหนักจัดเต็มมีโปรโมชั่นนู่นนี่นี่นู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดข้อมูลอีกทีก็แน่นอนว่าตรง description box นะคะ eyeshadow นะคะส่วนตัวแก้วก็คิดว่า three ce เป็นแบรนด์ที่ราคาก็ไม่ได้ถูกมากนะแต่ว่าถ้าใครที่กำลังอยากได้เนี่ยแล้วก็เออเขาเรียกว่าไม่อยากซื้อราคาเต็มอ่ะก็ใช้โค้ดที่แก้วให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะเพราะว่ามันก็จะได้ลดไปอีกมันก็จะได้ประหยัดไปอีกใครที่ต้องการอยู่แล้วเนี่ยก็ไปจัดนะคะแพคเกจจิ้งคือแบบพกพาไปไปในกระเป๋าได้ง่ายๆเลยคือสีเดียวก็สามารถแบบสมมุติว่าวันนี้ทาสีชมพูวันนี้อาจจะทาสีนี้ทั้งตาก็ได้ไงไม่จำเป็นต้องทาสองสีในครั้งเดียวก็แต่งได้หลายลุคอยู่นะอันนี้ละกันมีอะไรพูดคุยกันใต้คลิปเลยหรือว่าไปตามโซเชียลมีเดียที่แก้วขึ้นให้ก็ได้นะจ๊ะมาพูดคุยกันได้วันนี้แก้วก็มาประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าละกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย